สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการช่างมันน้าที่ช่องMeOod Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับเครื่องซักผ้าที่บ้านนะครับ LG นะครับตัวนี้ เรามาดูแผ่นเพจข้างหลังกันนะครับจะเป็นรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น WP-1350ROT นะครับเป็นเครื่องซักผ้า2ถังนะครับอาการของตัวนี้ก็คือเวลาเราใส่ผ้านะครับใส่น้ำซักตามปกติของเรานี่แหละตัวเครื่องนะครับมอเตอร์ยังทำงานแต่ผ้าไม่หมุนนะครับ ก็ได้ทำการลองเปลี่ยนสายพานไปแล้ว1ครั้งนะครับก็ไม่หายมันก็เป็นเหมือนวิธีการแก้ที่ปลายเหตุนะครับเพราะว่าสายพานไม่ได้เกี่ยวกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูอันนี้คือสภาพจริงจากการใช้งานเลยนะ <laughs> สายพานเดิมเนี่ยจะเป็นเบอร์ M25.5 นะแต่อันนี้เปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 25 แล้วลดขนาดลงมานิดนึงแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือจะเห็นคราบน้ำนะครับ นี่ จะมีคราบน้ำอันนี้ไม่ได้ซักนะก็เลย ยังแห้งอยู่นะแต่ถ้าซักเนี่ยตรงเนี้ยจะมีคราบ สีออกดำอย่างเงี้ยนี่ตรงนี้นะครับเนี่ย เป็นรอยอยู่นะครับเนี่ย ซึ่งลองมาโยกตัวบูทนะครับมูเล่ตัวนี้นะครับ มันโยกได้นะ ก็เลยมองว่าถ้าเราเปลี่ยนสายพานไปก็ไม่มีประโยชน์นะเพราะว่ายิ่งเราเปลี่ยนให้ตึงขึ้นปุ๊บตัวบูทเนี่ยมันยังสามารถ ให้ตัวได้นะครับคือเหมือนกับ ถ้าเป็นส่วนของอันอื่นก็จะเป็นเกี่ยวกับลูกปืนแตกอย่างนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำการเปลี่ยนตัวนี้กันนะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปทำการถอดและก็เปลี่ยนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับก็อันดับแรกนะให้เราถอดตัวใบพัดนะอันนี้ผมขอเรียกเป็นใบพัดแล้วกันนะครับตัวนี้นะ ซึ่งนี่ข้างบนก็ หลวมมากเลยนะ โดยเราถอดตัวกลางนะ ออก นะครับค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ไขควงสี่แฉกนะครับในการถอด คลายน็อตเสร็จแล้วก็ดึง ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็นความสกปรกด้านล่างนะครับที่ เราไม่เคยเห็นมาก่อนเราจะทำการถอดด้านล่างกันต่อนะครับ อันนี้เราค่อยเข้าไปทำความสะอาดเมื่อเราถอดตัวใบพัดด้านบนออกแล้วนะก็จับ เครื่องซักผ้าคว่ำลงแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้ถอดตัวกระปุกเกียร์นะครับที่อยู่ในนี้ออกได้โดยมันจะมีน็อต4เป็นสกรู4แฉกนะครับ อยู่มีทั้งหมด6ตัวนะ1แล้วก็ตรงนี้2ตัว แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็มันจะมีตรงนี้นะ อยู่ในตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น7ตัว ก็ตรงนี้อาจจะต้องใช้เป็น ไขควงตัวยาวนะครับ เพื่อที่จะ ขัน อันนี้ต้องเตรียมเผื่อไว้หน่อยนะ ตัวสั้นตัวนี้แบบนี้ไม่ถึงนะ ผมลองละไม่ถึง โอเค แล้วก็จะอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้อง รู้เอาไว้ก็คือตัวนี้จะเป็นที่ยึดของ มอเตอร์ถังปั่นนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวให้เราคลายสกรูก่อนแล้วก็ค่อยมาปลดตัวนี้ทีหลังนะครับ เพื่อเราจะได้ถอดแผงนี้ออกมาทั้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลย ครับก็ในจุดของตรงนี้นะ ถ้าใคร มือใหญ่นะครับ มันจะเข้ายากนิดนึงนะ อันนี้ผมต้องให้แฟนมาช่วย <laughs> โอเค เสร็จแล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะมา ถอดสายพานกันนะ พอดีก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้ถอด สายพานไปเลยนะครับ ก็เลยต้องถอดสายพานออกก่อน เสร็จแล้วก็ดึงนะครับ คอยดูนะ ว่าจุดตรงไหนที่มันยังติดหรือมีสายไฟรั้ง นะครับ ตรงนี้มันจะมีสายไฟรั้งอยู่ เราก็แกะออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับเพื่อที่เราจะได้ขันน็อตกันสกรูที่ยึด ตัวเฟืองเกียร์ตัวนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยว เก็บพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับ เมื่อเราถอดชุดล่างออกไปแล้วนะครับ ก็จะได้สภาพนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดเฟืองตัวนี้กันนะครับ ก็จะมีสกรูนะครับทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวถอดแล้วก็ ดึงชุดนี้ออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ไปเทียบกับตัวใหม่ที่เรา ได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับ ครับเมื่อถอดสกรูออกหมดแล้วนะครับ ก็ทำการดึง ชุด นี้ออกมาเลย ก็มันก็จะฝืดๆนะเพราะมันจะมีลูกยางอยู่ โอเค ถอดออกมาแล้ว ครับก็เดี๋ยวเรามาดูชุดอะไหล่กันนะ ดูตรง เฟืองนะครับ นี้ เฟืองนี้นะครับด้านบน ก็จะเป็น 11 นะครับ ลักษณะหน้าตาก็เหมือนกัน นะครับ ซึ่งอันนี้ที่ผมได้สังเกตก่อนหน้านี้แล้วนะครับก่อนที่จะสั่งมาก็เพราะตัวนี้มันสั่นได้นะครับ ข้างในคงเสื่อมและก็เสียแล้วเนาะ แต่ตัวนี้นะตัวใหม่นะครับก็จะแน่นนะครับฟิต โอเค ทุกอย่างก็ เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการประกอบกับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองใช้งานกันครับ เมื่อเรา ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว นำฝาชุดล่างนะครับปิดได้เลย ครับเมื่อเราประกอบชุดล่างเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวผมจะใส่สายพานก่อนเลย แล้ว ชุดบนเนี่ยจะไว้เป็นสุดท้ายนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องไปล้าง ข้างล่างใบพัดอีกทีหนึ่งนะครับสายพานตัวเดิมนะครับจะเป็นเบอร์นี้นะครับ M25.5 นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าสมมุติไม่ได้นะครับ ก็จะใส่อีกเบอร์หนึ่งนะครับที่มีอยู่ ผมว่ามันก็พอดีนะ ก็คือมันไม่ตึงมาก เพราะว่ามันไม่ได้ลื่นนะครับใช้ตัวนี้ไปก่อน แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ก็เดี๋ยวจะใช้ ตัวเดิมนะครับที่ได้ เอามาเปลี่ยนแล้วนะครับครั้งหนึ่ง เงาละ <laughs> เพราะว่า ตัว เฟืองเนี่ยมันรูดนะครับมันเลยไม่ มันเลยทำให้สายพานเนี่ยสีหมุนไปเฉยๆอย่างนี้นะครับโอเค เสร็จแล้วก็เดี๋ยว ผมทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามา ทดสอบใช้งานจริงกันเลยนะครับ ครับก็หลังจากที่เราทำความสะอาดกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้ ใส่ปิ้ง อาจจะไม่เหมือนใหม่นะแต่ก็ ไม่สกปรกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการประกอบกับเหมือนเดิม นะครับ อันนี้คือความแตกต่างนะครับก็คือจะแน่นขึ้นนะจะไม่โยกเยก แบบตอนแรกนะครับ แน่นขึ้นละโอเค อันนี้ก็เราอาจจะต้องคอยมันนะครับคอยมันที่จะ ขันนะครับเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าใช้งานไปใช้งานไปมันก็จะหลุดหรือหลวมออกมานะครับโอเค ปิดฝาครอบแล้วก็ทดสอบเบื้องต้นแล้วก็เดี๋ยวไปลอง ใช้งานจริงกันเลยว่าจะเป็นยังไงรอดหรือไม่รอด ครับ ก็อันนี้ทดสอบเบื้องต้นนะครับ เครื่องเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็กำลังเตรียม ความพร้อมไม่ใช่ที่จะทดสอบนะก็กำลังเติมน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาผ้าใส่ลงไปเราทดสอบ ก็ แรกๆก็อาจจะยังเบาๆหน่อยเนาะไม่เยอะ ลองทดสอบเดี๋ยวครั้งแรกแล้วไม่ได้เดี๋ยวจะอายนะครับ อันนี้คือผ้าที่เราจะซักกันนะ ทดสอบในครั้งนี้ก็เป็นถัง หนึ่งถังนะน้อยๆน้ำยาซักผ้าเนี่ยนะ เสียงดีขึ้นเยอะครับ
ถามจากผู้ใช้งานจริงไหม
อันนี้เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะมา อัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆก็จะนำมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้คลิปหน้าก็เจอกันใหม่สวัสดีครับ